ด้วยบ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย บ้านกับวัดผัดกันช่วยก็อดชัย ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง นะมัตถุรัตนตยัสสะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัยก็ขอถวายความเคารพ พระเถรานุเถระพระเถระพระมัชฌิมะพระนวกะตลอดถึงพระภิกษุทุกรูปทุกองค์นะครับอ่าก็ขอ อ่าความเจริญความมั่งมีสีสุขอ่าความผ่อนคลายทั้งจิตใจจงมาเกิดในจิตในใจแด่ญาติโยมสาธุชนที่มาร่วมทำบุญในวันนี้อ่าก็ขอโอกาสอีกครั้งนะครับคณะสงฆ์ อ่าเป็นองค์ปกิณกธรรมธรรมะเล็กๆน้อยๆของฝากของต้อนเนาะสำหรับญาติโยมมาภาคก็มีหยังเนาะให้เนาะ นอกจากธรรมะคำบอกคำจาเป็นขออัดขอทำแน่ว่าเป็นขออัดขอทำแน่เนาะฝากต้อนธรรมะก็มีหลากหลายเนาะเพื่อเป็นการผ่อนคลายปรับจิตปรับใจให้ขณะนี้ทางคณะสงฆ์ก็ได้ เดินแปรแถวออกไปรับบิณฑบาตจากญาติโยมก็เหมือนทุกวันบาทแรก ใส่ปัจจัยปัจจัยบาทต่อไปใส่ทองคำก็คือข้าวสารอาหารแห้งขนมนมเนยของขบเคี้ยวเล็กๆน้อยๆแล้วแต่เราจะมีอยู่และที่สำคัญก็เตรียมตัวเตรียมใจตั้งจิตตั้งใจจบทานอธิษฐานเหมือนกับทุกวันใครปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดบุญตรงนั้นที่มันเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วคุณงามความดีเกิดขึ้นแล้วกุศลเกิดขึ้นแล้วให้ญาติโยมได้รีบตักตักตวงใส่จิตใจใจเป็นภาชนะทองคำรองรับส่วนสำหรับวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับพระอาจารย์ท่านที่มาให้โอวาทฟังแล้วก็รู้สึกว่าเป็นข้ออัดข้อธรรมที่เป็น สิ่งที่จะเตือนจิตเตือนใจในเรื่องอย่าขาดเน้นเรื่องสติเราเดินเราย่างเราใส่เราจับไว้ก็จะสามารถที่จะเจริญสติสัมปชัญญะไปได้ตลอดทุกโอกาสตามที่พระอาจารย์ท่านบอกไว้ แล้วก็อย่าลืมตน ดูตนให้ออกบอกตนให้ได้ใช้ตนให้เป็นท่านก็พยายามให้รู้จักตนแล้วก็รู้จักโลกวันนี้ก็ถือว่าเป็นธรรมะที่ละเอียดอ่อนต้องขออนุโมทนากับพระ อาจารย์ด้วยถ้าผู้ใดอยากฟังอีกกับปีนาเด้ออย่าลืมมา พระอาจารย์พระเมตตาให้มาปีละเที่ยปีหน้าจะยิ่งเข้ากับมาอีก ก็เหลือเวลาอีกอยู่มันนี้ก็ลงเลยมาถึงวันที่ยี่สิบสองเดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอ่าก็เหลือเป็นบุญก่อนๆบุญแข็งๆเนาะอ่าเหลืออีก งานปริวาสก็ตั้งเริ่มต้นตั้งแต่วันที่สิบห้าอ่าสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองกันลงเลยมาถึงห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นแล้วก็เหลืออีกอยู่ประมาณสองหมื่น ยี่สิบสามกับยี่สิบสี่ก็ฝากข่าวสารงานบุญเด้อสำหรับผู้ใดที่มาเนี่ยมาบ่ทันหรือมาเสมอจะยิ่งดีหรือว่าไปบ่มาก็ยังทันช่วงนี้อ่าก็มาทำบุญได้เพราะว่าเหลืออีกสองมื้อหลังจากสองมื้อไปแล้วนี่สิบ่มีแล้วสิบ่เห็นแล้วภาพบรรยากาศที่สวยสดงดงามที่พระสงฆ์มานั่งเหลืองอลามคือจึงทองคำนี่อ่านั่งเหลืองอลามอยู่ในใต้ร่มไม้อย่างสงบเรียบร้อยแล้วก็ญาติโยมมานั่งอย่างเงียบเหงาเพิ่นว่าสองอย่างจิตในทางพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าบอกสองอย่างร่วมกันก็คือหนึ่ง ชี้เชิญให้กล่าวธรรมชี้เชิญให้จะกล่าวธรรมสิ่งที่เป็นอรรถเป็นธรรมประการที่หนึ่งประการที่สองก็นั่งนิ่งอย่างอริยเจ้านี่เขาก็เฮ็ดตามคำสั่งคำสอนเห็นไปแล้วภาพเป็นสี่เกิดไปภาพนี่อยู่ไสก็ให้เขาจำใส่จิตใส่ใจไว้มันก็สิเกิดคุณงามความดีสิเกิดความสบายอกสบายใจเป็นบุญกุศลหล่อเลี้ยงจิตใจเฮาต่อไปก็เหลืออีกสองมื้อก็ขอฝากข่าวสารงานบุญไว้สำหรับผู้ใดอยากจะมาเป็นเจ้าของบุญเจ้าของโรงทานก็ตามแต่ซุมื้อนี่ก็มากะก็จี้ก็จี้เพิ่นก็มาซุมื้อ มาเป็นเจ้าภาพตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อสุดท้ายแล้วก็ข้าวต้มซุมื้อแล้วก็ กระเพาะปลาแน่ก๋วยจั๊บแน่ ช่วงเช้านี่ก็ถือว่าเป็น ผู้อุปถัมภ์หลักเนาะทุกภาคส่วนอุปถัมภ์หลักให้พระภิกษุสงฆ์ได้มีเรี่ยวแรงเป็นสภาพอาหารคันขาดโภชนาหารไปได้ทุกสิ่งทุก ชีวิตต้องอยู่ได้ด้วยโภชนาหารถ้าขาดไปแล้วก็ถือว่าให้ชีวิตให้เลือดให้เนื้อของพระภิกษุสงฆ์พระภิกษุสงฆ์เมื่อได้เรี่ยวแรงร่างกายแล้วนั้นก็จะเอากำลังวังชาตัวนั้นรักษาศาสนารักษาธรรมรักษาศีลเป็นเนื้อนาบุญให้ญาติโยมเห็นก็จะได้มีกำลังก็ถือว่าเป็นผู้มีอุปการะคุณเป็นผู้มีที่มีสติปัญญาเป็นผู้ เฉลียวฉลาดเป็นบัณฑิตนักปราชญ์เนาะหาทาง สร้างคุณงามความดีให้เจ้าของแล้วก็เป็นสิ่งที่ทรงไว้ซึ่ง พระธรรมเพราะว่าพระภิกษุสงฆ์เนี่ยเพิ่นก็ยกเป็นทัพหน้าเนาะพระภิกษุภิกษุณีในตอนนี้ก็พวกเฮาก็มีแน่แต่สมมุติก็ เกิดขึ้นมาหลายเนาะอยู่หลายอย่างภิกษุณีแล้วก็อุบาสกอุบาสิกา ช่วยกันจรรโลงพระพุทธศาสนาช่วยกันจรรโลงไว้เนาะที่สำคัญเฮาเฮ็ดบ่ได้ เพิ่นบอกว่าเนี่ย ถ้าเฮาไปเฮ็ดตอนนี้นี่แต่เฮาไปรอช่วงที่เฮาล้มหายตายจากไปสิไปหวังบุญจากผู้อื่นมันก็เป็นไปได้ยากสิหวังจากลูกจากหลานไปเจอลูกที่ <laughs> ซุมื้อนี้ก็เบิ่งนะในยุคปัจจุบันศีลธรรมบ่กลับมาโลกาสิวินาศเพราะว่าศีลธรรมคุณงามความดีนี่สิเป็นสิ่งที่จรรโลงโลกนี้ไป เฮ็ดโลกนี้ให้สวยงามที่ พระอาจารย์เพิ่นว่าพระเดชพระคุณเพิ่นว่าให้โลกให้สวยงามเมื่อจิตใจคนสวยงามแล้วมองโลกดีๆแล้วก็เฮ็ดคุณงามออกไปทุกคนก็สามารถแสดงธรรมได้ที่เพิ่นบอกคนบ่แม่นผู้นั่งธรรมะเว้าธรรมอย่างเดียวก็สามารถแสดงธรรมได้กลับไปก็ไปเฮ็ดให้ลูกให้หลานเป็นตัวอย่างที่ดีอย่างที่ว่าทำให้ดูอยู่ให้เห็นเย็นให้สัมผัสนะมันก็สามารถสิเฮ็ดได้ตลอดเวลาเพราะอีกอย่างหนึ่งงานปริวาสกรรมนี่เป็นบุญที่บ่มีพวกสิ่งย่อมย่อมมอมเมาบ่มีสิ่งที่อ่า อ่ายุยงกิเลสเฮ็ดให้คนอยู่ในศีลในธรรมเมื่อจิตใจคนผ่องใสผ่องใสจิตใจก็เป็นบุญตลอดนี่สิ่งที่เฮาน่ารักษาไว้จัดรงไว้ยิ่งสกลนครเฮาเนี่ยเป็นดินแดนอริยะก็ว่าได้มีครูบาอาจารย์สายปฏิบัติสายพระปรา ที่เพิ่น ที่มรดกท้องมรดกธรรมไว้ ไปไสครูบาอาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดให้เฮากราบไปไปหม้องใดก็มีแต่พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยเป็นความโชคดีของชาวสกลนครยิ่งพระอาจารย์ลากเพิ่นมาก็เพิ่นก็ดำริมาก็เฮ็ดก็ถือว่าตรงน่าอนุโมทนาบุญกับเพิ่นจัดปีแรกนี่ก็เกินคาดพระก็มา รวมทั้ง พระอาจารย์กรรมตอนนี้เป็นพระมนัตตะกับพระปกตะภิกขุเนี่ยมารวมกันรวมแล้วแปดสิบกว่าชีวิตหรือว่าแปดสิบกว่ารูปเนี่ยก็ถือว่ามันหลายปีหน้าปีฮื้อถัดไปอาจสิเพิ่มเติมขึ้นมาอีกได้คุณโยมอาจจะเป็นร้อยสองร้อยขึ้นมาด้วยเข้ามาด้วยอย่างเข้ามาเบิ่งเฮาคุณโยมชาวบ้านจำปานี่ถือว่าเป็น แขกนะเขามาเบิ่งการประพฤติปฏิบัติถ้าเฮาปฏิสันถานต้อนรับดีดูแลดีเรื่องหยังบ่ขาดตกบกพร่องรับรองสิไปใส่คุณโยม พระภิกษุสงฆ์สิมาอยู่ไสทั่วประเทศไทย มาหมดได้ยินข่าวได้ยินหยังมาตามกินศีลกินธรรมมาตามกินคุณงามความดีหลั่งลือไปผู้ให้ทาน เราลือไปโอ้ วัดไอ้สำนักสงฆ์เทพนิมิตนี่มีเขาปริวาสกรรมเด้อแค่ได้ยินนี่เขาอยากอยากมาแหละโดยภิกษุมาเท่าใดพระมาเท่าใดนี่ก็ชักชวนกันมาคุณโยมเอาปากต่อปากบอกบุญกันไปต่อไปชวนลูกชวนหลานอ่าว่างเว้นจากภาระการงานหน้าที่สิบมื้อนี่ถือว่าหน่อยสามร้อยหกสิบห้า หกสิบห้ามื้อนี่ หน่อยคุณโยมเพราะฉะนั้นแล้วโอกาสดีโอกาสที่เขาจะได้สะสมบุญเนี่ยนี่เหลือเวลาอีกสองมื้อบุญก่อนๆบุญแก่ๆเด้อผู้ใดเสียอยากมานี่ก็ มายื่นความจำนงกับเจ้าหน้าที่หรือว่าเจ้าสำนักเพิ่นก็ได้ ให้เฮามาตั้งแต่เป็นบุญมีแต่เป็นบุญหมด คุณโยมพระอยู่นี่เพิ่นก็เฮ็ดเป็นบุญตื่นแต่เช้าขึ้นมาปูอาสนงอาสนะปัดกวาดวิหารลานธรรมปัดกวาดเจดีย์ดูแลเสสนงเสสนะเบิ่งฟืนเบิ่งไฟเบิ่งหยังช่วยกันแบ่งภาระหน้าที่เห็นแล้วก็เป็นภาพที่งดงามเป็นภาพที่น่าชื่นอกชื่นใจผู้มาเฮ็ดนี่ตื่นเช้าก็เฮ็ดมาทำหน้าที่ของตนของตนเพิ่นก็ได้กุศลของเพิ่นเพราะว่าบ่แม่นว่าการสร้างคุณงามความดีสร้างได้แค่โยมพระภิกษุสงฆ์เพิ่นก็มาเฮ็ดเอาบุญเจ้าของคือกันอ่าอย่างที่พระเดชพระคุณเพิ่นว่าเนี่ยมาชำระเปรียบเสมือนเพิ่นมาซักผ้าอ่านี่กันคือเข้าใจว่า เมื่อคนอ่าพระพุทธเจ้าเพิ่นก็ตรัสว่าบุคคลใดเห็นโทษด้วยความเป็นโทษแล้ว พึง ทำคืนกระทำตามธรรมตามวินัย พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกไว้จังซี่เพิ่นมาเฮ็ดตามคำสั่งคำสอนเพิ่นเสียสละเวลาถึงสิไกลจังใดก็บ่เป็นอุปสรรคกับเพิ่นนั่นล่ะถ้าได้รับความร่วมไม้ร่วมมือหรือว่าความช่วยเหลือทุกภาคส่วนตั้งแต่คณะทั้งฝ่ายปกครองทั้งท้องถิ่นทั้งคณะบริหารคณะกรรมการบ้านเมืองและก็ชาวบ้าน คอยสนับสนุนพระภิกษุสงฆ์เพิ่นสิไกลปานใดออกตกเหนือใต้เพิ่นก็สิมาสู่ถิ่นฐานลานธรรมแห่งนี้เป็นกินศีลกินธรรมมานั่งสาธยอกสายยายต่อไปนี่สิเจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้าสิมีแต่ เสียงธรรมะก้องไปในป่านี่นี่สิ่งที่เป็นนางอนุโมทนาพวกกายละเอียดภุมมเทวะลุกขเทวะกาเทวะนี่เพิ่นเห็นได้ยินเสียงสาธยายเพิ่นกับอนุโมทนาสาธุนำโอ้ยอยากให้เกิดขึ้นมาเด้บ่อยากให้ปากกลับไปเผลอๆกลับไปนี่หลังวันที่ยี่สิบห้าไปแอบสิมีเสียงของใหม่อยู่ คือในพระสูตรเพิ่นว่าเนาะคิดฮอดคิดถึงคนไม่เห็นความงามความดีไปคือมาหน่อยแท้เพิ่นสิอ่อนซ้อนอยู่หั่นล่ะเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องละเอียดเฮาก็ว่าเห็นก็เว้าตาม <laughs> ที่ได้ศึกษามาดอกอันนี้ก็บ่ค่อยเห็นดอกนะสุดท้ายท้ายสุดว่ามาแล้วมองแล้วก็สมควรแก่เวลาเนาะเป็นนักเทศอย่าเลยเวลาเป็นนักศรัทธาอย่าเลยงบอ่าจะขอจะจบลงคงไว้ต่อไปก็สิได้อ่า มองเบิ่งแล้วเนาะอ่าต่อไปก็สิได้มี อ่า โอนไม้ไปให้ทางอ่า คณะกรรมการสิเพิ่นสิมีข่าวสารอีหยังแน่สิมาประกาศอ่ะสุดท้ายท้ายสุดนี้อาตมาภาพคงมีสิ่งหนึ่งประการใดเนาะที่ตอบแทนจิตใจญาติโยมอ่า ใจดีใจงามอ่าที่เตรียมตัวมาสะสมบุญเนี่ยกับสิ่งใดที่ดีสิ่งใดที่งามสิ่งใดที่ประเสริฐเลิศล้ำในสากลโลกนี้ที่ปรารถนาแล้วอ่าขอให้ความปรารถนาของญาติของโยมสุขทุกคนอ่าทุกคนความมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกท่านทุกประการเทอญอ่าต่อไปกัน ขอโอนไม้หรือว่าไปให้โฆษกะหรือว่าโฆษกประจำวัดหรือว่าเจ้าหน้าที่เนาะได้ประกาศข่าว ประกาศ <coughs> นามสกุล ชื่อเสียงของคนเนาะผู้ที่มีรายชื่อรายนามออกไปคนโมทนาสาธุต่อไปการดำเนินการต่อไปเด้อเรียนเชิญเจริญพรเด้อ